ณนาทีนี้นะคะก็ไม่มีใครนะคะไม่รู้จักแผ่นแบบนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือแผ่นกัวซานั่นเอง แผ่นหินสีชมพูที่ส้มถืออยู่เป็นแผ่นหิน rose quartz ค่ะ เป็นแผ่นหินกัวซาทรงปีกนกนะคะ หรือถ้าเรียกเก๋ๆนะคะ เรียกว่า Angel Wing ค่ะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะมาสอนวิธีใช้แผ่นกัวซาแบบนี้นะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ไปดูกันเลย
เริ่มจากมุมนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นหยักๆแบบนี้นะคะ มุมนี้จะใช้บริเวณใต้คางก็คือบริเวณเหนียงตรงนี้นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการสลายไขมันได้ดีมากๆเลยนะคะ
ต่อมาจะเป็นด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหลักๆเลยที่ใช้กันนะคะ ด้านนี้จะใช้บริเวณกรอบหน้านะคะ กรอบหน้ากรอบคางนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าแก้มนะคะ อีกทั้งบริเวณหน้าผากอีกด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการแบบว่าการยกการรีดนะคะ บริเวณใหญ่ๆ ก็ให้ใช้ด้านนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นด้านนี้นะคะ ตรงปลายแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้บริเวณใต้ตารอบดวงตานะคะ แล้วก็ข้างจมูกนะคะ อีกทั้งนะ ใครที่อยากเน้นในเรื่องของตรงริ้วรอยนะคะ เล็กๆนะคะ ก็ใช้บริเวณนี้ได้เลยค่ะ